ตามกันเลยตามกันอีกครับพี่น้อง เรามาดูพ่อโสภาวัย79ชีวิตคนหาปลาครับพี่น้อง ที่โลดแล่นทุกเช้า เพื่อให้ได้มา ทำหม้อปลาร้า หรือแล้วแต่ที่ท่านจะสรรหาอยากจะทำ แต่ได้หอย ก็เอามายำ ดูซิท่านจะได้ปลาอะไรครับพี่น้อง เมื่อวานนี่ เป็น ปลาชะโดปลาช่อนปลากระดี่ และปลาหมอครับพี่น้องรถผมเข้าไม่ได้ครับพี่น้อง ต้องจอดทิมกันตรงนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับพ่อ <laughs> เมื่อกี้ผมแวะเข้าบ้านพ่อหน่อยแล้วนึกว่าแต่พ่อยังไม่ออกมา อากาศนี่สดชื่นทุกครั้งนะฮะเมื่อผมถ่ายทำครับผม บริเวณหนองขล่มบ้านกุดลมหมู่ที่10ตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม เส้นทางของท่าน จะได้หรือเปล่าแต่ที่แน่คือ ยกออกมาแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ก่อนหน้านี้ไม่น่าได้ครับเพราะท่านมือเปล่าเลย เป็นไงพ่อลุ้นหลังนี้ หลังนี้จะกู้เลยเหรอ กู้เลย เมื่อวานในชโดทำอะไรกินพ่อชโด
โอ้ย ตากแห้ง
โอ้ตากแดดใช่ไหม แดดสองแดดอะไรก็ว่านไปเนาะ
ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวทอดยังฮะ
ไม่รู้
หรือยังอยู่ในช่วงแดด <laughs> อยู่ในช่วงแดด จะเปลี่ยนที่วางใช่ไหมพ่อ
ฮะ
จะเปลี่ยนที่วางเหรอฮะ
เก็บขึ้นแล้ว
เก็บเลย
น้ำมันแห้งหมดแล้ว
อ๋อบริเวณไหนที่น้ำแห้งใช่ไหมฮะ เราก็จะเก็บมาเรื่อยๆ
เก็บเรื่อยๆ
เมื่อกี้นี่ก็จอดทำไมครับพ่อที่ สามล้อจอดตรงนั้นนะ
เขาก็หาปลาเหมือนกันนี่นะ
หาแบบพ่อเนี่ยเหรอ เอ้าคือไม่เห็นเลยเรามาทุกวัน
เขา มาตอนไหนไม่รู้
เขาวางอะไรไว้ฮะหรือไง วิธีการ
มัน มันมีหลายอย่างมีอะไรบ้าง
อ๋อครับผมบ้านไหนพ่อมาจากบ้านไหน
บ้านเรานี่แหละ
บ้านเรานี่นะ ตามกันอีกครับพี่น้อง เกาะติดสถานการณ์เข้าไว้ สึกท่านจะพาไปหลังไกลนะฮะ เริ่มจากหลังไกลก่อน เราก็มาลุ้น กบกันพี่น้องเพราะหลังนั้นเคยได้กบโตใหญ่ ผมจะเอาคลาคลิปให้ได้เลยพี่น้องเลยกบ มีครั้งหนึ่ง <laughs> ปิดคลิปก่อน พ่อได้กบแหม กระโดดต่อหน้าต่อตาเลย แต่วันนั้นมันรู้สึกจากผมจะอยู่ ประมาณด้านที่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่นะฮะ มันจะไกลแล้วก็อย่างว่าต้นไม้บัง ซูมไม่ชัดก็เลยไม่ได้ถ่ายพี่น้อง เสียดายช็อตนั้นมากเลย ถ้าเล่นคลิปสั้นได้ก็ <laughs> มันคงไม่ชัดนะ คงไม่น่าประทับใจของคนดู โอ้บ่อ ปลาพ่อนี่ก็เยอะเหมือนกันนะปลานี่มีผุดมีอะไรนะพ่อ
ฮะ
บ่ออันนี้บ่อพ่อไม่ใช่ซ้ายมือนี่
เออ
บ่อพ่อครับพ่อโสภาบ่อนี้ เมื่อกี้ปลาบ้อนอยู่
ปีนี้ไม่ค่อยมีถ้า ปีมันมีมากๆเนี่ยมันโอ้ยขึ้นไม่ขาดระยะหรอก
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหรอ เมื่อกี้แค่เราเดินผ่านก็ปุ๊บปั๊บปั๊บเมื่อกี้
ปีนี้ไม่มีปลา
เลี้ยวซ้ายเตรียมดูหลังนี้ ตีตัวแหงไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
สงสัยไม่มี
สงสัย เงียบแท้พี่น้องเอ้ย มีตีตัวหน่อยไหมปั๊บ โอ้ เงียบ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 แต่หลายตัวพี่น้องเอ้ย เป็นปลากระดีปลาอะไรกันเล็กๆพี่น้องครับผม ปลากระดีครับปลากระดีปลาหมอ 2 3 4 5 5 5 6 7 7แล้วครับ7แล้ว8 9พ่อโอ้9ตัว ที่จะปลากระดีนะฮะ และปลาหมอครับผม แล้วก็ปลาหอย <laughs> ปลาหอยกำลังจะปลาออกจาก หลงครับพี่น้อง นั่นประมาณนี้ครับผม หอย หลังนี้เป็นหลังสุดท้ายแต่ท่าน จะเริ่มยาม บริเวณนี้ครับพี่น้อง ดูกันไป มุม360องศาที่ อากาศดีเป็นเยี่ยมเหมือนเดิม หลังนี้ก็จะติดตั้งเหมือนเดิมนะฮะ เพราะน้ำยังไม่ลดเท่าไหร่ ผมก็จะไปกันอีกนะครับ คนเมื่อกี้ที่ผมถามเมื่อกี้เขาอยู่หมู่ไหนพ่อคือไม่เคยเห็นหน้าเลย
หมู่เก้า
โอ้หมู่เก้า
ไม่ใช่คนบ้านนี้หรอกคน ที่อื่นมามีเมียอยู่นี่
อ๋อนั่นพอไม่ค่อยเคยเห็นเคยคุ้นเท่าไหร่ อากาศดีครับช่วงนี้ก็ อยู่ตามชนบทก็ฟังกันนะฮะเสียง ว่าวจุฬาติดธนูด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 ู ดูเวลากันสักหน่อยครับตอนนี้ เวลา 6:48 น.ครับผม 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เส้นทางของพ่อโสภาวัย 79 วันนี้ ได้ไปแล้ว 8-9 โต โอ้ค้างคาวค้างคาว เยอะเลย ปึ๊บ จะมีหลังซ้ายหลังขวาพี่น้อง ถ้าจะเริ่มยามหลังซ้ายก่อน สวบ ปึ๊ด มีลุ้นไหม อะไรพ่อ คือมันตัวน้อยแท้มีตัวหนึ่งโอ้ปลาช่อนน้อยครับผม ปลาช่อนน้อยเรียบร้อยเซ็ตมากองดอง ยังไม่ตายปื๊ด เตรียมตัวลุ้นหลังขวานะครับกล้องยังไม่หันไป ติดตั้ง สก่อน หันมาแล้วครับพี่น้องเตรียมตัว ลุ้นกันเลยครับผม ปึ๊บ มีไหมตีตัว มีไหมตีตัวตีตัว ปึ๊ด เอ้ยอย่า1 2ปลาหมอครับพี่น้องไม่มีปลาพยาบาล ปลาหมอ1ครับแล้วก็กระดี1แล้วก็ช่อนน้อย1ครับผม3โต ปึ๊บท่านเลือกหยิบปลาช่อนก่อนครับผม ปึ๊บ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  ตามไปด้วย ปลากระดีแล้วก็ปลาหมอ2พร้อมกัน นับเป็นตัวก็10 กว่าตัวแล้วครับพี่น้อง แต่ยังไม่น่าจะถึง3 ขีด <laughs> ปลานั้นหายากครับผม หลังนี้ ปืด มีโอ้พี่น้องเอ้ยช่อนคู่อ่ะปาดคู่เอ้ยนัดกันมาเลย2ครับพี่น้อง2ปึ๊บเซตมากล้องร่อง1สวบเข้าไป เซตมากล้องร่อง2ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บยังเถียงนะเถียงอีกเถียงอีกโอ้โอ้โอ้ เถียงเถียงเถียง เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไม่ยอมง่ายๆเลย ทำบุญมาดีเนาะจับยากจริงนะพี่น้องเลย ปึ๊บเรียบร้อยครับผม เสร็จมากองดอง สองตัวนี้สเกใหญ่กว่าเพื่อนนะพ่อเนาะ ไปกันอีกนะครับ ปึ๊บมา ทิมหลังนี้พี่น้องทิมเลยทิมเลย ปึ๊ด ปึ๊ด ปึ๊บอุ๊บ อุ๊บ อุ๊บไม่มีครับผม มีแต่เสียง น้ำกระจุยกระจาย มาลุ้นหลังนี้พี่น้อง ลุ้นหลังนี้กัน ยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้เป็นไงพ่อ นึกอยู่แล้วว่าไม่มีกล้องเลยไม่ไป หมดแล้วเหรอ เอาไม่มีฝั่งนู้นไม่มีพ่อ เก็บมาแล้ว
ครับ
เก็บหมดแล้วครับผม จะเหลือบริเวณฝั่งด้านนี้ฮะ นั่นแหละคือความหวัง ของพ่อโสภา ดูจากในถุงนั่นก็3 ขีดน่าจะได้นะ รวมกันหมดเรียบร้อยครับผม ดูกันดูกันหลังนี้หลังนี้หลังนี้ ปึ๊ดปึ๊ด มีไหมตีตัวก่อนไหม ปึ๊บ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  ซูมไว้รอเลยครับพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ อี เฮ้ย นั่นแหละคือคำตอบ <laughs> เฮ้ย แม่เอาไป หลังนี้โอ้โอ้พ่อพ่อโอ้ โอ้มันเข้าไปได้ไงพ่อ โอ้ โอ้โอ้โอ้ตกใจพี่น้องเอ้ย ปลาหัวขาว ปลาปีกขาว โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ เอาไงพ่อปล่อยมันเหรอ พ่อจะเอาไง
เดี๋ยวเอาไปให้จ่าขุด ให้หมวดขุด
พ่อยกโชว์หน่อยพ่อยกโชว์หน่อยพ่อยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย พ่อมองกล้องหน่อยพ่อเอารอหน่อยโอ้ขอบคุณครับพ่อนกอะไรพ่อเนี่ย
นก เจ้า
นกกระเจ้า เรียบร้อยเอาน้ำใส่ตะข่ายจะตายเปล่า
คอก
ได้ปลาแล้วครับพี่น้องนกกระเจ้ามีแถมอะไรพี่น้องให้โปรโมชั่นปลาอะไรพ่อ
ปลาหมอปลากระดี
ปลาหมอปลากระดีครับพี่น้อง นกกระเจ้า มันเข้าไปกินปลาไหมพ่อ เจอบ่อยๆไหมนกเข้าแบบนี้
โอ้บางทีนกเป็ดเข้าเป็นฝูงเลย
นกเป็ดน้ำเหรอ เข้าเป็นฝูง บริเวณนี้ไม่เห็นมีนกเป็ดน้ำเลย
โอ้ยมัน ตอนนี้มันน้ำไปไหนหมดไม่รู้
แต่ปีนี้ไม่เห็นนกเป็ดน้ำเลยเนาะ
บางทีนี่ได้เป็น10นะ แน่นเลย
นกเป็ดน้ำมันเหรอเอาไปทำไมฮะ
เอาไป กินแล้ว
ไปกินเหรอ เข้ามาใน หลงเนี่ยเหรอ โอ้โห อันนี้ถือว่าเด็กๆครับพี่น้องครับผมแหกปากก็เกินไปเลยเมื่อกี้นะขออภัยนะฮะกรีดกราดไปขนาดนี้ขนาดนั้นครับผม
ช่องอย่างนี้มันชอบเข้าดี ชอบเข้าดีช่องมันมานี่มานี่มานี่มันก็เข้า
อ๋อ นกกระเจ้าเสร็จไปแล้วครับพี่น้อง
ถ้าเข้าตัวนี่ ไปหมด
ตกกระจายเลยนกกระเจ้า ปุ๊บมาเรามาดูหลงหลังนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวหามุมโฟกัสพี่น้องเลยเดี๋ยวแป๊บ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 นี่เลยพี่น้อง ปื๊ดนี่อ๊บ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 ปุ๊บ ไม่มีครับไม่มี นกเป็ดน้ำเข้าเป็นฝูงฝูงนึงประมาณกี่ตัวที่พอว่าพอจำได้ไหม
10 กว่าตัวก็ได้
ในหลงเนี่ยนะ มันเข้าไปยัดยังไง พ่อแน่นตึกเลยเหรอ
แน่นแล้ว
โอ้โห
เข้าแล้วมันออกไม่ได้ด้วย
อ๋อมันจะออกได้
มันก็ตาม
โอ้โห
มันไปเรื่อยๆ
โอ้10 กว่าตัวเพื่อเข้าไปกินปลานะ ใช่ไหมพ่อ
ทางเดินของมัน
อ๋อจังหวะนั้นเราวางไว้ทางเดินใช่ไหมฮะ
มันเดินหากิน มันเดินหากินนั่นแหละ
อ๋อครับผมเราก็มาดูรอบต่อครับหลังจากที่หลงครับผมรอบจะมีไหมผลงาน อ๋อมีพ่อมีตัวหนึ่ง เอาพ่อไม่เอาเหรอ มีตัวนึงน่ะ
ตัวปลา
ปลามันน้อยนี่เอาปลาน้อย ตามอีกหลงนึงพี่น้อง อึบอึบอึบ ปลาอะไรพ่อนะ
ปลาดุก
โอ้ปลาดุกครับพี่น้องครับปลาดุกปลาดุก โอ้ถือว่าไซส์ประมาณ น่าจะ ประมาณกี่ขีดพ่อตัวนี้
ไม่ถึงขีดหรอก
ไม่ถึงขีด
ตัวเล็กขีดนี่แหละ
เสร็จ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  เสร็จเสร็จ อึบเอาให้ได้พ่อเอาให้ได้ อึบ อึบอึบ เรียบร้อย ปลาดุกนา สวบ นั่นแหละครับพี่น้อง เอา อะไรพ่อติดอะไร ติดแง่งมันเหรอ เอาทำไมล่ะ อ๋อติดแง่งติดแง่งเรียบร้อยครับพี่น้อง เหลืออีกใส่ครับพี่น้องอันปู ดุกแถมปูครับผม แม่วันนี้มีช็อตเด็ดครับพี่น้องนกกระเจ้าอยู่ในหลง <laughs> นกกระเจ้า <laughs> อยู่กระชังงง ปัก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 ดิ้นอยู่นะ ทำไมไม่พาเพื่อนมาเป็นสูงอ่ะฮะนกกระเจ้า สูงกลับก่อนนะฮะผมกลับก่อน
กระเจ้าไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเพื่อนเหรอ
มี
ลุ้นกันเลยครับ
กระเจ้ามันมาตัวเดียว
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ปลาอะไรพ่อนะ
ค่อน
โอ้ปลาช่อนถือว่าโอเคนะไซส์ขนาดนี้น่าจะใกล้เคียงกับปลาดุกแล้วพ่อ พ่อระวังนะน่ะ อ๋อเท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  ซึบ ซึบ เราโฟกัสไปที่ปาก ใส่เลยครับพี่น้องดูดิ ไซส์เปิด ดูกัน เอา เรียบร้อยครับผม มีหลายเลยประเภท หอยเชอรี่อย่างเลอะเลยครับพี่น้องครับผม ปิดปากใส่ให้เรียบร้อย แน่จะได้ช็อต นกกระเจ้าถือว่าแจ่มแล้วนะมีแบบ นกเป็ดน้ำเป็นฝูงอยู่แล้วป๊าดพ่อเลย
ตอนนี้ไม่มีหรอกนก
ในเล่าสู่ฟังพ่อนอกจากนกเป็ดน้ำนกกระเจ้ามีอะไรเข้าใส่มั้งพ่อ นอกเหนือจากปลาน่ะ
นกไก่นานกอะไรพวกนี้
อ๋อนกไก่นาเข้าแต่ว่านกเป็ดน้ำเข้าเป็นฝูงเนี่ยโอ้โหเว้ย แหม
นกเป็ดน้ำถ้ามามันมาเป็นฝูง
ครับผม แต่ปีนี้ไม่เห็นนะพ่อเนาะ
นี่
ได้นานยังที่ว่านะพ่อได้หลายปียัง
กาย
ปีกายนี่
ปีนี้ก็ได้แต่ได้เป็นทีละตัว
อ๋อปีนี้ก็ได้ใช่ไหม เดือนนี้เดือนพฤศจิกาตั้งแต่มกราถึงพฤศจิกาพ่อได้ใช่ไหม โอ้มันมาไงเนาะ
ได้แต่ ตอนเดือนกันยา
แต่สำคัญอยู่ที่เป็นฝูงนี่นะครับพี่น้อง
มันเป็นฝูงมัน มีลูกมันด้วย
หมอลูกด้วยเหรอฮะ โอ้
แม่มัน
ไหนถ้าเจอเป็นฝูงจะตื่นเต้าขนาดไหนครับพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยว ท่านอำพรางก่อนนะครับอำพราง แม่ วันนี้ได้โลกว่าแล้วพ่อเอ้ย กระชังพ่อเนี่ยโลกว่าแน่นอนรวมนกด้วยนะ ใช่ไหมพ่อ หนักไหมโลกว่าไหม โลกว่านะพ่อเนาะ
อืม
แม่พ่อโสภาเนี่ยเป็นพระเอกช่วงนี้ในคลิปผมนะครับพี่น้อง เราติดตามท่านไม่น่าจะผิดหวังนะครับ เพราะท่านก็ตั้งหน้าตั้งตา ทำมาหากิน ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาถ่ายคลิปท่าน เปิด จะย้อนแสงสักเล็กน้อย โฟกัสไปที่ ปากของใส่ ดูนะฮะมีอะไรออกมามั่งมีอะไรมั่งพ่อในไซนี้ฮะ มีปลาไหมฮะ
ไม่มีปลา
ไม่มีปลาเลยไซนี้ น่าจะโลกว่าครับผมในกระชังนะครับพี่น้องครับผม ผลงานก็ เดินตามคลิปเลยนะครับพี่น้องครับผม เราก็จะกราบขอบพระคุณ พ่อโสภาครับพ่อครับ ผมจากลาครับพ่อครับพ่อมองกล้องนะครับพ่อขอบคุณครับขอบคุณนะครับผู้ติดตามพ่อโสภาครับผม